ละคนท่านมีอิสระเต็มที่ครับ แต่ ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจตัดสินผู้ตัดสินเองว่าการลงมตินั้นสมควรหรือไม่สมควรผมไม่มีอำนาจอะไรนะครับไม่มีอำนาจอะไร
ไม่ให้ประท้วง
ผมประท้วงท่านประธานครับ
ก็
ไม่ยอมเปิดไมค์ให้
ตามข้อบังคับไม่งั้น ภาพของการประท้วง ที่สภานี้มันก็จะออกข้างนอก สภา
ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานข้อห้าครับ
ปิดไมค์ไม่ให้พูด
ควบคุมการประชุม
นะครับ
อย่างไม่คงเส้นคงวาครับท่านประธาน
แล้วก็
เขาปิดไมค์
เดี๋ยวผมก็บอกชี้แจงเดี๋ยวไม่อยากชี้แจง
เขาปิดไมค์
ทำไม ประธานรัฐสภา จึงมีบรรจุระเบียบวาระแก้ไขสองห้าหก
เอาควยข้างนอกมาสิ
ทับหนึ่งเข้าไป
ยืนให้
ท่านส่วนใหญ่สมาชิกต้องไปอ่านคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญ ของของปี
พูดคนเดียวไม่ให้คนอื่นพูดเลย
สี่ สี่ ท่านกรุณาไปอ่านคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่สภาเนี้ยส่งมาสมัยผมเป็นประธาน
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยมีข้อแตกต่างจากสี่หกสี่ ของมาตราที่สิบสามกฎหมายพิจารณาตามขั้นตอนที่เราปฏิบัติตลอดมา
ท่านประธานครับท่านประธานครับท่านไม่เปิดไมค์เลย
การกฎหมาย สองเป็นหน้าที่ประธานครับ
ของฉัน
ตอนนี้
ตามกฎหมาย
ไอ้เหี้ย
เปิดไมค์เลยครับเปิดไมค์
นะ
ท่านประธานคะเปิดไมค์ด้วยค่ะเป็นสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าท่านให้เชิญเนี่ยผมก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ผมเชิญนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ให้ผลิตพูดครับ
ท่านเข้าใจว่าผมข้ามข้าง
ไม่ได้เข้าข้างเลยครับไม่ใช่ครับท่านประธาน
เมื่อวานก็
ใช่คนเดียวท่านประธานฟังเจตนาผมก่อนครับ
ฝ่ายค้าน
ท่านประธานฟังเจตนาพวกเราก่อนครับ
ครับครับ
นั่งกันนั่งกันท่านประธานต้องให้สิทธิ์เขาเปิดไมค์แล้ว
ประธานที่แต่ละผ่านโดนาครับเราประชุมร่วมกันมา
มีทั้งเรื่องของคำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีทั้งเรื่องของอินโฟกราฟิกที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเคยทำเพื่อสรุปคำวินิจฉัยไว้นะครับรวมกับผลการหารืออย่างไม่เป็นทางการกับทางประธานศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับซึ่งเป็นหลักฐานที่ผมเคยใช้ในการไปนำเสนอต่อคณะกรรมการประธานสภาแล้วทำให้คณะกรรมการประธานสภาเสียงข้างมากเห็นชอบด้วยในการบรรจุร่างในวันนี้นะครับก็เสียดาย
ว่าอาจจะมีชุดความคิดคล้ายๆกับพรรคภูมิใจไทย พรรคเพื่อไทยให้เหตุผลครับว่าสาเหตุที่พรรคภูมิใจไทยและสวกลุ่มนี้ ไม่ลงมติหรือมีแนวโน้มจะไม่ลงมติเห็นชอบเพราะว่าข้อกังวลทางกฎหมายแต่ผมอยากจะชวนสังคมและพี่น้องประชาชนตั้งคำถามครับ ว่าสาเหตุของอุปสรรคนี้สาเหตุที่เราไม่ได้เสียงสนับสนุนจากพรรคภูมิใจไทยและสวกลุ่มนี้เป็นเพราะ ข้อกังวลทางกฎหมายจริงๆหรือเป็นเพราะความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าคุณเชื่อ ว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วคือข้อกังวลทางกฎหมายในมุมหนึ่งพรรคประชาชนก็ยืนยันว่าสิ่งที่รัฐสภาดำเนินการอยู่ไม่ได้ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สี่ทับสองห้าหกสี่ และหากวันนี้สมาชิกพรรคเพื่อไทยร่วมเป็นองค์ประชุมให้เราสามารถประชุมต่อได้ก็จะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ร่วมกันชี้แจงกับสังคมและก็ชี้แจงกับสมาชิกรัฐสภาว่าทำไมสิ่งที่เราดำเนินการอยู่นั้นและร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ แต่ในอีกมุมนะครับผมเข้าใจว่าเป็นสิทธิ์ของสมาชิกรัฐสภาที่อาจจะเสนอส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญได้แต่ในมุมของพรรคประชาชนเราก็เพียงแต่ตั้งข้อสังเกตว่าหากมีการส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญจริงก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าฝ่ายที่ส่งไปนั้นจะได้คำตอบที่ตัวเองต้องการเพราะว่าเคยมีการส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญในลักษณะที่คล้ายคลึงกันมาแล้วสองครั้งก็คือปีหกสี่ที่ได้กลับมาเป็นคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สี่ทับสองห้าหกสี่ และก็ปีหกเจ็ดที่ได้คำตอบกลับมาว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่รับไว้วินิจฉัยเพราะว่าได้วินิจฉัยปีหกสี่ไปชัดเจนแล้ว แต่ผมคิดว่าหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ว่า ต้นเหตุและสาเหตุของ การที่เราไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคภูมิใจไทยและสวกลุ่มนี้ ไม่ใช่เพราะสาเหตุเรื่องข้อกังวลทางกฎหมายไม่ใช่เพราะสาเหตุเรื่องความไม่ชัดเจนของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็เพราะว่าสสพรรคภูมิใจไทยและสวกลุ่มนี้ก็ไม่ได้มาลงมติเห็นชอบกับการส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าพรรคเพื่อไทยจะบอกว่าการมีความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นสิ่งที่ทำให้สสพรรคภูมิใจไทยและสวลงมติเห็นชอบแล้วเหตุใดเจ้าตัวเขาเองก็คือสสภูมิใจไทยกับสวกลุ่มนี้ถึงไม่มาลงมติเห็นชอบเมื่อวานนี้เพื่อส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญดังนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นหลักฐานอันเป็นที่ประจักษ์ว่าต้นตอและสาเหตุของ สิ่งของการที่เราไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคภูมิใจไทยและสวกลุ่มนี้ไม่ใช่ข้อกังวลทางกฎหมายครับ แต่คือความขัดแย้งกันทางการเมืองระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งปรากฏให้เห็นไม่ใช่แค่เรื่องรัฐธรรมนูญแต่เรื่องอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นกฎหมายกลาโหมไม่ว่าจะเป็นรายงานการนิรโทษกรรมไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Entertainment Complex กับกัญชากับค่าแรงหรือแม้กระทั่งแนวทางในการแก้ไขปัญหา call center ดังนั้นถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองทางออกไม่ใช่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญครับทางออกอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารและหัวหน้ารัฐบาลผสมที่ต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ในการแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลและผลักดันนโยบายของรัฐบาลให้สามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วถ้าท่านนายกไม่สามารถเป็นเจ้าภาพแล้วแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลได้ไม่สามารถใช้อำนาจในฐานะนายกรัฐมนตรีเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้ผมก็เห็นสอดคล้องกับข้อเสนอของผู้นำฝ่ายค้านว่าถ้างั้นก็ควรที่จะคืนอำนาจดังกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนและก็ยุบสภาครับ